อื้อหือ ลิ้น ลิ้นวัว
สวัสดีครับ はい、今日はタンと肉を焼きます。
วันนี้นะคะโอ้จังอยากจะกินลิ้นย่างนะคะป้าแป๋วก็เลยซื้อเนื้อมาแจมค่ะ ลิ้นของญี่ปุ่นนี่นะคะ อร่อยนะคะ แพ็คนี้นะคะก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด เยนนะคะ ลิ้นวัว นี่ค่ะ ก็แพ็คเล็กแพ็คใหญ่นะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันค่ะ อืม น่าอร่อย ใส่พริกไทยนะคะ เกลือค่ะ อือหือ
もう一回やるか。いただきます。レモンを絞ります。うん。青い。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากิน BBQ ลิ้นย่างกับโอจังนะคะ มีไส้กรอกอีสานด้วยค่ะ มีแบบวุ้นเส้นกับแบบเนื้ออย่างเดียวนะคะ วิธีทำไส้กรอกอีสานนะคะป้าแป๋วก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในเพจนะคะ คนดูก็ประมาณ สามล้านกว่าวิวแล้วนะคะ ในเพจค่ะ อยากจะดูในเพจก็เข้าไปติดตามเพจป้าแป๋วนะคะ ซึ่งป้าแป๋วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะคะ โอจังชอบกินมากค่ะป้าแป๋วทำคลิปนะคะน้องป้าแป๋วใช้มือนะคะ ใช้มือยัดเอา โอจังชอบกินมากป้าแป๋วทำบ่อย จนตอนนี้เราต้องซื้อเครื่องนะคะ <laughs> ต้องซื้อเครื่องมายัดค่ะตอนนี้เอาโอจัง วันนี้ป้าแป๋วย่างเตาแก๊สนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาวันนี้ไม่มีเวลาก่อไฟ วันนี้ป้าแป๋วจะกินน้ำเนี่ยนะคะ เป็นน้ำขวดโบราณสมัยก่อนนะคะ หน้าร้อนเด็กญี่ปุ่นนะคะ จะชอบกินกัน รสชาติเขาก็จะออกรสชาติคล้ายๆสไปรท์นะคะ
これでビー玉を取り、取ります。うう。
จะมีลูกกวาดกลมๆอยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ เราก็ดื่ม
それだけだよ。うん。うん。
มาป้าแป๋วจะกินลิ้นมะนาวนะคะ ป้าแป๋วบีบมะนาว ร้อน อืม อืม อืมป้าแป๋วให้ดูข้างใน อืม อืม อืม
うん。
อืม ก็รสชาติน้ำนะคะเขาก็จะมีหลายรสชาติ
美味しいですか？うん。
ก็จะมีสตรอเบอรี่ลูกพีช มีแตงไทยนะคะ เมลอนนะคะ มีหลาย มีหลายรสชาติ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ อืม もうないよ、おちゃん。
いっぱいあるじゃん。玉いっか、玉が。おお。
違う、あれ。
飲み方があるんです、飲み方が。ここ。この玉をね、
อืม
ここの間入れる、ここの。な。こっちこっち違うでしょ。
อ่าอืม
ここ、こう。ね。
อืมอืมอืม
こっちでやると、そのままグーッときちゃうから、ここで一回止めて、で、ガーンと飲めよ。
อ่า <laughs> ว่าจังแนะนำแนะนำวิธีกิน
同じよ。飲み方があるんですよ。おらららら、ダメだって言ってるじゃん。一気に飲んじゃう。
<laughs> อืมเขาจะมีเสียงดังกลังกลังกลัง
うん。
<laughs> ว่าจังบอกคิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กโอ้จังทำยังไงอยู่
何や。
ข้าง
食べた。
อืมอืมอืมลิ้นอร่อยมากเลยค่ะ ลิ้นญี่ปุ่นนี่นะคะเขาจะนุ่มเอาเอาเอา
これ映すね。
อืมครับร้อนค่ะ อากาศร้อนโอ้จังจะรอกินไส้กรอกโอ้จังชอบกินไส้กรอกอืม
ほうほう。
โควิดบ้านเราเยอะมาก เยอะจนป้าแป๋วเป็นห่วงเป็นห่วงมากเลยค่ะป้าแป๋วบอกตรงๆเลยนะคะ ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็โควิดก็ยังเยอะอยู่ค่ะ แต่ก็ยังดีกว่าไทยแบบดีกว่าเยอะเลย ดีกว่ามากๆเลยค่ะป้าแป๋วชอบลูกกวาดเนี่ยจะดังก้องก้องก้องอืมอร่อยนะจังนะ
不要东西。
นี่เป็นหัวไชเท้านะคะป้าแป๋วจะกินกับลิ้นย่างค่ะ ฝนก่อนค่ะโรสแมรี่นะคะดูสิต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยป้าแป๋วชอบมากเลยโรสแมรี่เนี่ยเนี่ยโปะลงไปเลยหอมๆนั่นเนี่ย <laughs> เพื่อนโอจางแน่ๆเลยบีบแต่ใส่มาค่ะป้าแป๋วจะมากินลิ้นย่างนะคะ กับไอ้นี่ มากินลิ้นย่างกับหัวไชเท้าฝนนะคะ สูตรนี้นะคะ ลองเอาไปทำกินนะคะป้าแป๋วขอบอกว่าอร่อย แล้วเหยาะพอนสึกลงไปหน่อยนะคะนี่ นี่ค่ะ ดูลิ้นความนุ่มเด้งดึงดึง
ラムネ日本人も買えばよかった。最高いさ。
ของโปรดอ้วจังเลยแหละ
おか。
โอ้ยอร่อย
熱い。
หัวไชเท้าฝนนะคะกับลิ้นย่างนี่ อร่อย
ほんほん。
พอนสึเหยาะพอนสึนิดนึง เอาจัง โอ้จังพังตก はい。
切れてない。
切れてる。はい。
いや、
うん。お、美味しいでしょ
うん。
นะมันจะมีกลิ่นของหัวไชเท้านะคะ แล้วก็ซอสเปรี้ยวของพอนสึนะคะ มันแบบเข้ากันได้ลงตัวมากเลย
อร่อยมากๆครับอร่อยมากๆครับพอจกกินเออ
โอ้จังหัดพูดภาษาไทยนี่ป้าแป๋วเหนื่อยเหนื่อย
ねえ。
นางพยายามนะคะ อยู่ในรถก็มีนะคะอ่ามีเรียนภาษาไทยนะคะ นางก็ก๊อปทิ้งไว้ในรถนะคะ โอ้โหก็จะพูดได้แต่ละคำคลิปที่แล้วนะคะ นางจดไว้ค่ะ จดไว้ในสมุด แล้วอ่านเอาจดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อ่านเอาท่องเอาอ่านเอา เพราะโอจังบอกว่าโอจังอยากจะเรียนพูดภาษาไทย โอจังอยากจะคุยกับทุกคน อยากจะพูดกับทุกคน โทรไปหาแม่ป้าแป๋วที่บ้านทุกวันนะคะ ต่างคนก็ต่างอยากจะคุยด้วยกัน <laughs> คุยด้วยกันไม่รู้เรื่องโอจังบอกว่าอยากจะเรียน เรียนมานานแล้วล่ะค่ะโอจัง แต่พูดยังไม่ได้ อุ้ยนี่กำลังอร่อย
でもダメな。
อันนี้วุ้นเส้นนะคะ
あっちだ。
อุ้ยมันร้อน
あは。
โอ้เอาไว้ก่อน ร้อน อืมเหงื่อ
うん、うん、うん、うん。
โอ้จังเหงื่อ จริงๆแล้วนะคะ หน้าร้อนนี้เราต้องให้ร่างกายเราเขาได้วิตามินบีหน่อยนะคะ <laughs> จะได้มีภูมิคุ้มกันอะไรหลายๆอย่างเนาะ
あった。
ไม่ออกให้แดดเจอผิวเลยก็สงสารผิว เราต้องได้รับนะคะ วิตามินอะไรต่างๆเข้าร่างกายมั่งเนาะ เราจะได้มีภูมิคุ้มกันอะไรได้หลายๆอย่าง อืม อืม อืม
こったんこれじゃ焼けねえっすよ。
อืม
重なってる。
อืม
あ、何？
唐辛子เดี๋ยวป้าแป๋วไปเก็บพริก นี่ค่ะพริกป้าแป๋วสุกแล้วนะคะ เนี่ย ดูมะระป้าแป๋ว เนี่ย เป็นลูกหมดแล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนเขาก็จะเหี่ยวหน่อย ดูตอนเย็นๆนะคะ แบบอื้อหือเขาจะสดชื่น
夏は、夏は外暑いね。
อืม
うん。
อืม
うわ。うわ。うわ。
เผ็ดนะคะ ไม่ใช่ไม่เผ็ด อืม
それは本当にびっくりだ。芝居なしでびっくり。
อืม ขิงอืมโอ้เผ็ด
これじゃない。
เผ็ดนะคะพริก
さあ、どうだよ。
อืมอืม
熱っ。あれあれ、お姉ちゃんの彼氏か。
อืม
うん。
อืมได้ค่ะ
うん。
อืมอร่อยอืมอืม
うん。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 
ก็โอ้ยชิโซ่นี่เนื้อนะคะ เราก็ใส่หัวไชเท้าฝนหยอดด้วยซอสเนื้อย่าง มาค่ะ นุ่ม หวาน โอ้ยชิเนื้อนุ่มอร่อย
それ切ってねえよ。
จริงๆแล้วนะคะโอจังยังไม่อิ่มค่ะ อากาศมันร้อนมากโอจังบอกจะเอาเข้าไปกินในบ้าน <laughs> บอกให้ป้าแป๋วปิดคลิปตรงนี้ <laughs> เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
バイバイ。